สวัสดีครับ วันที่ 24 กรกฎาคม 2565 ประมาณ 8 โมง 30 ตอนเช้า มีกลุ่มชายประมาณ 12 คน รถสามคัน เข้ามาบุกรุกทุบตีผมถึงในบ้านหมู่บ้านกงแกง ตำบลทุ่งยาว อำเภอปาย ลากผมออกไปแล้วรุมกันทุบตีใส่กุญแจมือข้างหลัง อุ้มผมขึ้นรถไประหว่างเส้นทางอำเภอปาย ผ่านอำเภอปางหมากพระ อำเภอเมือง จังหวัดแม่ฮ่องสอน ขึ้นไปเส้นทางบ้านรักไทย ผ่านบ้านรักไทย ออกชายแดนไทย เข้าไปบ้านกองมุ่งเมือง ฐานทัพกองกำลังของ RCSS SSA ด้วยทางกองกำลัง RCSS SSA นำตัวเข้าห้องขังคืนหนึ่ง แล้วทางเจ้าหน้าที่ฝั่งไทยไปขอตัวผมกลับคืน ทหารกองกำลัง RCSS SSA นำตัวผมส่งมอบให้ทางทหารไทยประมาณบ่าย 3 วันที่ 25 กรกฎาคม 2565 ผมขอความเป็นธรรมต่อเจ้าหน้าที่ไทย ผมถูกทำร้าย ขอให้เจ้าหน้าที่ไทยจับกุมกลุ่มคนร้ายมาดำเนินคดีอย่างเฉียบขาด